ก็ได้มีโอกาสเข้าไป กราบหลวงปู่สุวรรณคำที่วัดนะมองไปเห็นภูเขาควายเห็นยอดภูเขา ผาจ้องนี่ก็ ความจำหรือว่าความประทับใจที่ได้ขึ้น ภูเขาครั้งแรกนี่ก็เล่าให้ท่านฟังว่าเนี่ย สมัยก่อนขึ้น ภูเขาควายครั้งแรกหลวงปู่พาขึ้นตอน ตอนตีสาม ตอนตีสามเอาข้าวเหนียวไปด้วยเอาน้ำเอาเอาน้ำพริกเอา ทำอาหารแบบ แล้วก็มีมะขาม มะขามหวานเอาไปด้วย คือออกออกตีสามเนี่ยกว่าจะไปถึงยอดภูเขาผาจ้องภูเขาควายผาจ้องนี่ บ่ายโมง คือใช้เวลาเดินแปดชั่วโมง แต่ถ้าปัจจุบันนี้ก็อย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง ก็เพราะว่า มีความ ชำนาญแต่ว่าถ้าจะให้ขึ้น ให้ขึ้นวันต่อวันเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไหวเหมือนเดิมไหมเพราะว่า มันก็แปลกว่าตั้งแต่ ฉีดวัคซีนมาเข็มที่สอง ร่างกายมันเหมือนกับ ภูมิต้านทานหลายๆอย่างมันมันลดลงไปเยอะนะ ก็ ตั้งแต่ เป็นโควิดมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นเขาเป็นจิตจลักษณะหมายถึง เดินขึ้นเขาเหมือนกับสมัยก่อน ได้ไปเห็นที่พักเห็นที่อยู่ ของหลวงปู่ แล้วก็พระที่ท่านไปอยู่จำวัดด้วยอยู่ปฏิบัติด้วย เห็นแล้วก็ ดีใจว่าวัดหลวงปู่ไม่เคยขาดพระเณร เณรก็เกือบยี่สิบรูปนะ พระนี่สามสิบเจ็ดรูปสามสิบแปดรูป พระเยอะมากนะ คือเห็นพระหลวงปู่ก็ก็ถ้ามารวมกันก็ยังมีอยู่ ทุกเช้านะก็คือตอนฉันเช้า ฉันเช้ามื้อเดียว ตอนเวลาหกโมง พอสว่าง สว่างเห็นลายมือนะหลวงพ่อหลวงปู่ท่านพาฉันเลยนะ ฉันครั้งเดียวฉันตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วก็ยาวจน จนถึงยันเย็นปฏิบัติยาวอยู่ยาวกัน คือถ้าไปกลางวันเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นพระ น้อยมากที่จะได้เห็นเห็นพระเนื่องจากท่านก็อยู่ตามกุฏิเดินจงกรมปฏิบัติธรรม อยู่อยู่ตามภูเขาตามป่า จนกุฏิเต็มเกือบทุกหลัง เต็มเกือบทุกหลัง